สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ พามาเที่ยวที่ สุพรรณบุรีกราบ ขอพรหลวงพ่อโต วัดป่าเลไลยก์ครับ กล่าวถึงจังหวัดสุพรรณนั้น ใครๆก็รู้จัก ใครๆก็ทราบว่า มีวัด ดังๆ มีพระนะครับ หลวงพ่อดังๆ เยอะแยะมากมาย และ หลวงพ่อโต วัดป่าเลไลยก์แห่งนี้องค์สีทอง งดงามองค์ใหญ่ มีช้างถวายน้ำ นะครับ แล้วก็มีลิงถวาย รวงผึ้งนะครับ แม่ หลายท่านบอกว่า มากราบมาขอพร หมดอุปสรรค สำเร็จทุกประการสมบูรณ์โชคดี ทุกประการ จะคิดจะทำสิ่งใด เมื่อมากราบขอพรแล้ว สำเร็จได้ แน่นอน นะครับ หลายท่าน หรือที่เราเคยได้ยินมาเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมเองและทีมงานอาจารย์หมูกิติภพ นะครับไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคล พากันมาทำบุญและ ที่นี่เป็นพิเศษนะครับ จากที่เรามีโปรแกรมไปห้าวัด นะครับ และที่นี่ก็คือบวกบวกนะครับ ที่นี่ก็คือพิเศษแถมนะครับ เป็นความตั้งใจของทีมงานโดยพี่สัญญาพุทธซ้อนนะครับ ขับรถมาที่นี่เลยนะครับ แวะชม พระเหรียญพระผงซึ่งเยอะมาก งดงามเป็นสิริมงคลตามที่ทุกท่านได้ชอบเลยนะครับ ถ้ามาชมแล้วชอบแบบไหนเช่าบูชาทำบุญแลกเปลี่ยนเป็นสิริมงคล ติดตัวติดบ้านติดรถติด บูชาที่สำนักงานแน่นอนมีประโยชน์เป็นสิริมงคลโชคดีครับผม และราคา ก็แล้วแต่ตามกำลังของเรานะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ท่านจะพิจารณาตามกำลังหรือความชื่นชอบของท่าน นะครับ นำไปบูชาตามที่ผมบอกว่าทุกที่ นะครับ เราตั้งนะโมสามจบบูชา ขอพรหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลยก์แล้วท่านจะได้โชคดีนะครับ ท่านจะได้โชคดีนะครับ ผมมาทุกครั้งสุพรรณบุรีไม่ลืมไม่พลาด ไม่ลืมไม่พลาดต้องมาที่นี่นะครับ แต่วันนี้ต้องเรียนกับทุกท่านว่า หลวงพ่อโต องค์ใหญ่องค์จริงที่อยู่ในพระวิหารที่เราได้กราบไหว้ขอพรเป็นประจำ ตอนนี้ กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ปิดทอง ลงรักปิดทองงดงาม แจ้งข่าวดีจาก ทางวัดว่าประมาณปลายปีนะครับเราได้ มาได้เข้าไปกราบองค์จริงองค์แท้องค์ใหญ่ที่เราได้กราบขอพรกันเป็นประจำ นะครับอย่างชื่นใจสมใจ นะครับสมปรารถนาแน่ๆนะครับแล้วก็ขณะนี้ทางวัดก็จัด องค์จำลองนะครับนะครับให้เราได้ปิดทองได้ขอพรได้มาแก้บน นะครับผมเองก็ มาตีระฆังมาตีฆ้อง ด้วยนะครับจะได้โด่งดังรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด จะได้อยู่ในใจทุกท่านได้ชมและกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็เพื่อประโยชน์ในพระพุทธศาสนานะครับและสิ่งดีๆที่ชมแล้วมีรอยยิ้มรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด ก็จะนำมาเสนออย่างต่อเนื่องเรื่อยไปเรื่อยไป ก็ขอเชิญชวนนะครับ อย่าลืมนะครับปลายปีนี้เขาเปิดพระวิหารได้เข้าไปกราบหลวงปู่แล้วได้เข้าไปกราบหลวงพ่อโต วัดป่าเลไลแล้วนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่าน แวะมา ผ่านมาสุพรรณบุรี นะครับ มาที่นี่มาชมพระมาชมเหรียญมาชม พระผงท่านชื่นชอบแบบไหนแลกเปลี่ยนไปได้นะครับมาทำบุญตามกำลังศรัทธามาปิดทอง ก็ดีนะครับวันนี้ฝากไว้คิดว่าอาจมีประโยชน์ กับท่านบ้างไม่มากก็น้อย พูดผิดไปต้องขอโทษนะครับตอนไหนตอนหนึ่งอาจ คาดเคลื่อนข้อมูลไปก็ต้องขอโทษนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สมปรารถนาทุกประการขอบคุณและสวัสดีครับ